เริ่มต้นอะไรเป็นรถเข็นเป็นรถเข็นขายอยู่เนี่ยแบบเนี่ยที่ฟุตบาทเนี่ยเป็นรถเข็นคันเดียวอยู่กับที่เลยแล้วก็เป็นแบบหลังคาเป็นแบบเป็นเต็นท์ผ้าใบ ม้วนเก็บไปแล้วอดีตเมื่อสิบสามปีแล้วอ่ะใช้อย่างนั้นก็สิบบาทราคาดั้งเดิมราคานี้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันกี่ปีกี่ปีก็สิบบาทต่อไปเขาก็สิบบาทลุงไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน สวัสดีครับผมลุงแจ๊ะนะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อน้ำตกร้านลุงแจ๊ะบัวหวานสิบบาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ต่างกันทุกร้านนะ
อา
รสชาติ เส้นสายเหมือนเหมือนกันแต่มันต่างตรงที่ว่าความพึงพอใจอะราคาบางที่อาจจะถูกกับเราเราก็ไม่รู้นะแต่เราก็ขายของเราอย่างเงี้ย สิบบาทเนี่ยนี่คือจุดเด่นของผมนะ
แต่เดิมอาชีพลุงนี่ขายก๋วยเตี๋ยวเลยเปล่าครับ
ไม่ใช่ เป็นพนักงานอยู่บริษัทมินิแบร์เป็นช่างช่างซ่อมบำรุง
แล้วไปเอาความรู้ก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนครับ
อ๋อก็ได้จากญาติๆเขาแนะนำมาแล้วก็แนะนำคนอื่นแนะนำมาปรับปรุงเพิ่มเติมไปเรื่อยๆคือเราก็พยายามดูศึกษาดูว่าเขาบอกว่าอันนั้นไม่ดีเราก็ปรับปรุงอันนี้ไม่ดีเราก็ปรับปรุง
อา
อะไรดีแล้วเราก็ทำดีขึ้นไปเรื่อยๆอยากให้เป็นอย่างนั้น เจียวกากหมูนะครับ เอาไปใส่กับก๋วยเตี๋ยวเราทำเองทุกอย่างเนี่ยซื้อมาแล้วก็มาสับมาเจียวเองทำเองถ้วยละสิบบาท
อา
จุดขายจุดเด่นของเรามันก็เป็นแบบเน้นเรื่องราคากับคุณภาพมีก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อและน้ำตกสองอย่าง
ลูกชิ้นเนี่ยเราเลือกยังไง
มันจะมีเกรดให้เลือกหนึ่งสองสาม
แล้วเราเลือกให้ลูกค้าเกรดไหน
เกรดที่ว่าดีที่สุด
ทำไมครับ
ก็เราอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าไปให้คุ้มค่ากับเงินที่เขามากินเรา หมูที่มาทำหั่นเนี่ยที่เป็นหมูปั้นคือมันจะได้แบบหมูหมูสดๆอ่ะหมูที่มันมีมันติดไปอ่ะเนื้อก็จะเป็นเนื้อเนื้อแดงเนื้อสันเนี่ยที่เราใช้กับร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คือเราจะพยายามคัดเลือกให้มันดีๆขึ้นมาเรื่อยๆบางวันมันก็ไม่โอเคนะคือเราไปเจอของไม่ดีเราก็ไม่เอาคือเราเราถือว่าเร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 าไม่เอาอย่างนั้นเราพยายามเลือกแต่สิ่งที่ดีๆมาให้คุ้มค่าลูกค้ามากินอ่ะสิบบาทเนี่ยคือต้องให้เขาภูมิใจกลับไป
อา
คือลุงจะเล่นกับลูกค้าทุกทุกระดับไม่มีการแบ่งว่าอนวยนี่นั่นราคาเดียวกันหมดแล้วก็เด็กๆนักเรียนเป็นนักเรียนจุดขายคนโตผู้หลักผู้ใหญ่คือลูกค้าประจำทั้งหมด แล้วมันบางคนเขาก็มองว่าเอ๊ะลุงแจ๊ะร้านลุงเนี่ยขายถูกเนาะเด็กเรียนเยอะบอกไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือ เราขายทุกระดับเท่ากันหมดไม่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 ได้เลือก
อืม
นะ คือเราเราทำเราทำให้เราสบายใจอ่ะ ร้านลุงแจ๊ะต้องบอกว่าอยู่ ซอยบัวหวานหลังท่ารถตลาดเจ้าพรม จุดสังเกตใหญ่ๆอยู่บริเวณใต้ต้นโพเข้ามาเจอแน่นอนเจอเจอลุงแจ๊ะเจอป้ายอันนี้
อ่า
เนี่ยของแท้ต้องเป็นป้ายอันนี้ ถ้าลูกค้าได้มาชิมแล้วก็โอเคทุกคนก็บอกว่าโอ้ต้องมาใหม่อีกแน่นอน ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ